สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมปี 2020 นะคะ อาทิตย์นี้มาสายสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าติดสอบค่ะ ยอดโควิดในสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ที่ 6,55,299 คนแล้วล่ะค่ะ และมีผู้เสียชีวิต 185,123 คนนะคะ และวันนี้ในช่วงที่วิดีโอลงไปแล้วเนี่ย แคลิฟอร์เนียก็จะขึ้นมาเป็น 700,000 เคสแล้วล่ะค่ะ วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดนะคะ เราจั่วเอาไว้ว่า ICE ลงชิคาโกคำเตือนมิรันดาสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะคะ ก็เพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ประมาณปลายเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ The Illinois Coalition for Immigrants and Refugee Rights ค่ะ ซึ่งเป็นองค์กร non-profit องค์กร non-profit ที่ช่วยเหลือด้าน immigration เป็นองค์กรพี่ใหญ่ในชิคาโกเนี่ยนะคะ ออกประกาศเตือนนะคะว่า ICE เนี่ยได้ลงชิคาโกนะคะ จับกลุ่มคนในเขตเบอร์วินระหว่างถนนที่ประมาณเซอร์แมกกับริชแลนด์นะคะ ซึ่งเป็น พื้นที่ที่มีชาวฮิสแปนิกหรือชาวเม็กซิกันหรือว่าลาติโนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ในเวลา 6 โมงกับ 20 นาทีตอนเช้าตรู่เลยนะคะ ซึ่งข่าวนี้ได้มีการกระจายข่าวไปแล้วมีการแชร์ไปมากกว่าพันครั้งในหลายๆ community ค่ะ เมื่อเราเห็นข่าวนี้เราก็มีความรู้สึกว่าคนไทยก็ควรจะได้รับทราบข่าวนี้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ที่นี่ถูกกฎหมายก็ตาม แต่ว่ามันก็มีหลายคนที่อาจจะอยู่ผิดกฎหมาย แล้วมันอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวคุณในอนาคตด้วยก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเราเคยได้รับการ confirm จากเจ้าหน้าที่ ICE 2 คนนะคะว่าเขาจะไม่ตามจับโรบินฮูดในช่วงโควิด เพราะว่าเขาต้องการที่จะให้คนเนี่ยไม่กลัวนะคะ ที่จะออกไปตรวจโควิด เพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบมันมีข่าวลือออกมาว่า ถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเนี่ยไอซ์จะตามจับตามไปเคาะที่บ้านง่ายขึ้นนะ เพราะตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านนะคะไอซ์ก็เลยออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเขาจะยังไม่ตามจับในช่วงโควิดนะคะ เพราะว่าจะต้องการที่จะเชิญชวนให้คุณทั้งหลายเนี่ยออกไปตรวจโควิดกันนะคะ แต่เขาจะยังคงตามจับนะคะ activity ทั้งหลายที่มีคำสั่งจากศาลแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณติดคดีอาญาแล้วศาลมีคำตัดสินแล้วเขาจะยังคงตามจับอยู่นะคะ รวมไปถึง พวกที่อยู่ตามชายแดนและ border นะคะ พวกที่ยังข้ามมาแบบผิดกฎหมายเขาก็ยังคงจับอยู่นะคะ Human trafficking เกี่ยวกับการค้ามนุษย์นี่ยังทำอยู่นะคะ smuggling ก็คือการลักลอบเข้าเมือง drug trafficking ก็คือการลักลอบขายยา แล้วก็การกระทำผิดกฎหมายอื่นๆ เขาก็ยังคงตามจับอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เราต้องบอกก่อนว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่เป็นนักกฎหมายนะคะ ไม่ได้เป็นทนายความ แต่ว่าส่วนตัวเราเราสนใจเรื่องของกฎหมาย เพราะเราถือว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่มันเป็นเรื่องของทุกคนนะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของทนายความเท่านั้นที่จะต้องเป็นคนที่รู้แน่นอนละว่าทนายต้องเป็นคนที่รู้กฎหมายดีที่สุด แต่เราซึ่งเป็นผู้อยู่ในสังคมที่ต้องใช้กฎหมายเดียวกัน เราควรที่จะรู้กฎหมายด้วยนะคะ ดังมีสุภาษิตที่เป็นภาษาอังกฤษเขาบอกไว้ว่า Ignorance of the law is no excuse ค่ะ ก็คือการไม่รู้กฎหมายนั้นไม่ใช่ข้อแก้ตัวดังนั้นคุณควรที่จะรู้กฎหมายแล้วก็รู้สิทธิ์ของคุณเอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเสนอเนี่ยได้มาจาก American Civil Liberties Union นะคะ เขาก็ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ต่างๆ ของคนที่เป็นโรบินฮูดที่นี่ถ้าเกิดหากว่ามี ICE เนี่ยจะเข้ามาตามจับคุณนะคะ คือประมาณเมื่อปีที่แล้วตอนประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ย ICE เนี่ยกำลังจะมองหา detention center แห่งใหม่ที่อยู่ใกล้ๆกับชิคาโกค่ะ detention center หรือว่า detention facility เนี่ยนะคะ ก็คือสถานกักกันแห่งใหม่แถวแถวชิคาโกนะคะ ทีนี้ก็มีพวกกลุ่มที่เป็น non-profit organization นะคะ กลุ่มต่างๆ ก็ออกมาต่อต้านกันอย่างมากมายนะคะ ไม่ให้ ICE มาสร้าง detention center แถวแถวชิคาโก เพราะว่ามันสร้างความหวาดกลัวให้กับพี่น้อง immigrant ที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาถือว่าชิคาโกนั้นเป็นหนึ่งใน sanctuary city ที่ welcome immigrants นะคะตอนนี้ล่าสุดเร็วๆนี้ประมาณเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา ICE ก็เลยบอกว่าฉันไม่สร้างละไม่สร้าง detention center แถวแถวใน downtown ชิคาโกหรือว่าใกล้ๆกับชิคาโกนะคะ เขาก็จะไปหาสร้างแถวแถวอื่นที่มันไกลออกไปนะคะ ทีนี้สิทธิ์ของคนที่ควรจะรู้และเรานำมาแชร์ให้ฟังในวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนในสหรัฐอเมริกา ไม่ว่าคุณจะเป็นพลเมืองหรือไม่นะคะ คุณก็มีสิทธิ์บางประการภายใต้รัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกาเช่นกฎหมายอื่น ๆ ค่ะ คุณมีสิทธิ์ปฏิเสธคำยินยอมให้มีการตรวจนะคะค้นรถหรือว่าบ้านของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะนิ่งเฉย คุณมีสิทธิ์ที่จะโทรไปที่สถานกงสุลของประเทศคุณนะคะ เจ้าหน้าที่จะต้องให้คุณติดต่อสถานกงสุลหรือสถานกงสุลสามารถที่จะมาเยี่ยมคุณได้ คุณมีสิทธิ์ที่จะพูดคุยกับทนายความก่อนที่จะตอบคำถามใด ๆ โดยคุณอาจจะพูดว่าฉันจะนิ่งเงียบจนกว่าจะได้คุยกับทนายความนะคะ และคุณไม่ต้องลงนามสิ่งใดที่คุณไม่เข้าใจนะคะ คุณมีสิทธิ์ในสำเนาเอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณด้วยค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขามี ให้ลงนามหรือให้ทำอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าทนายให้เขียนให้เซ็นอะไรก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์ที่จะขอ copy นำมาเก็บไว้กับตัวคุณด้วยนะคะ ทีนี้มีวิธีลดความเสี่ยงให้กับตัวเองก็คือว่าให้ใจเย็นๆนะคะ เวลาที่ ICE เข้ามา approach เนี่ยอย่าวิ่งหนี อย่าโต้ตอบ อย่าขัดขืนนะคะ ในมือของคุณเนี่ยคุณควรที่จะยกขึ้นเลย ให้เจ้าหน้าที่เห็นว่าคุณไม่มีอะไรนะ คุณมือเปล่าแล้วคุณไม่สู้นะคะ แล้วก็อย่าโกหกเกี่ยวกับสถานะของคุณ หรือว่าให้เอกสารใด ๆ อันเป็นเท็จอีกนะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเสมอนะคะ ในกรณีที่คุณจะต้องถูกจับนะ สมมุตินะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะ จดจำหมายเลขโทรศัพท์ของคนในครอบครัวคุณ ทนายความของคุณ แล้วก็คุณจะต้องวางแผนฉุกเฉินด้วย ในกรณีที่คุณจะต้องรับประทานยาชนิดต่างๆ สมมุติว่าคุณไม่ค่อยสบาย แล้วคุณโดนจับเนี่ย คุณจะต้องทำยังไง เช่น คนบางคนต้องฉีดเบาหวานหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะนิ่งเฉยนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบอะไร เพราะว่าสิ่งที่คุณนำไปตอบหรือว่าไปสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่อาจจะนำคำพูดของคุณเนี้ยกลับมาเป็นปรปักษ์กับตัวคุณในชั้นศาลในอนาคตได้นะคะ ต่อไปหากเจ้าหน้าที่ถามว่าเขาสามารถที่จะค้นตัวคุณได้หรือไม่ คุณก็มีสิทธิ์ตอบว่าไม่นะคะ คุณไม่ยินยอม แต่ว่าเจ้าหน้าที่อาจจะ pat down คุณ pat down ก็คือการเหมือนเวลาที่เราอยู่สนามบินแล้วเจ้าหน้าที่แบบว่าอาจจะตบดูเสื้อผ้าว่าคุณมีอาวุธอยู่หรือเปล่า หรือว่ามีของที่ไม่ดีซุกซ่อนไว้อยู่หรือเปล่า นั่นเจ้าหน้าที่อาจจะทำได้นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะแจ้งชื่อของคุณกับเจ้าหน้าที่ได้ เช่นเจ้าหน้าที่อาจจะถามว่าคุณชื่ออะไร คุณก็อาจจะบอกว่าคุณชื่ออะไรก็ได้ แต่พูดแค่นี้ไม่ต้องพูดมากไปกว่านี้นะคะ หากคุณกำลังขับรถอยู่แล้วเจ้าหน้าที่ขอให้คุณแสดงใบอนุญาต ในการขับรถนะคะ เช่นใบขับขี่หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ insurance ว่าคุณมีประกันรถหรือเปล่า คุณจะต้องโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ แต่คุณไม่จำเป็นจะต้องตอบคำถามเกี่ยวกับสถานะของคุณค่ะ คุณถ้าเกิดว่าคุณสามารถถ้าเกิดคุณปฏิเสธในการที่จะให้เจ้าหน้าที่ค้นรถของคุณเนี่ยบางครั้งในบางรัฐเจ้าหน้าที่อาจจะสามารถที่จะค้นได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเขามีความสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่ารถของคุณนั้นมีสิ่งที่มันไม่ดีอยู่ในรถนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือ หากคุณไม่มีทนายความนะคะทางรัฐบาลเนี่ยความจริงทางรัฐบาลไม่มีความจำเป็นที่จะต้องหาทนายความให้คุณนะคะแต่ว่ารัฐบาลก็ใจดีค่ะคุณสามารถที่จะบอกกับทางเจ้าหน้าที่ได้ว่าขอให้ ทางรัฐเนี่ยทางการเนี่ยช่วยหาทนายความให้ด้วยนะคะซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็จะมี list ของรายชื่อองค์กรที่เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรที่ให้ทนายฟรีกับคุณนะคะมาช่วยเหลือคุณได้คุณไม่จำเป็นต้องตอบคำถามเกี่ยวกับสถานที่คุณเกิดว่าคุณเกิดที่ไหนและคุณเข้ามาได้ยังไงนะคะเวลาที่เจ้าหน้าที่ถามคุณยกเว้นเวลาที่คุณเข้ามาที่สนามบินนะในกรณีอื่นๆอันนี้เป็นกรณีที่แยกกันนะคะกฎนี้เป็นกฎแยกกันระหว่างพรมแดนระหว่างประเทศกับสนามบินนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาที่สนามบินเนี่ยเจ้าหน้าที่ถามนะคุณจะต้องตอบว่าคุณมาจากที่ไหนนะคะ ถ้าหากว่าคุณถูกจับตัวหรือว่าถูกควบคุมตัวไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องแสดงความเงียบทันทีแล้วก็บอกว่าฉันขอทนายความจะไม่พูดหรือว่าแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นนะคะและอย่าลงนามใดๆหากโดยที่ไม่มีทนายความอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ คุณมีสิทธิ์ที่จะขอโทรศัพท์ออกนอกพื้นที่เพื่อที่จะไปหาทนายความโทรไปหาทนายความของคุณโดยที่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์มาแอบฟังด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ทำอย่างนั้นไม่ได้ ให้คุณจดหมายเลขนะคะ A number หรือว่า alien number คือเวลาที่คุณถูกจับไปแล้วเนี่ย เขาจะให้ Alien Number กับคุณมาให้คุณจด Alien Number เนี้ยแล้วก็เอาเอกสารต่างๆที่คุณได้รับมาเนี่ยเก็บไว้กับครอบครัวของคุณกับคนที่คุณไว้ใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าพูดถึงสถานะของคุณกับใครนอกจากทนายความของคุณนะคะอย่าลงนามใดๆก่อนที่จะมีทนายความและที่สำคัญที่สุดคือถ้าอ่านไม่ออกบอกว่าขอล่ามทันทีนะคะอย่าเซ็นอะไรที่อ่านไม่ออกนะคะบอกว่าขอล่ามฉันอ่านไม่ออกนะคะ ถ้าหากว่าคุณเชื่อว่าสิทธิ์ของคุณนั้นถูกละเมิดนะคะคุณก็ต้องจดชื่อนะคะจดจำป้ายชื่อนะคะแล้วก็ badge number ของเจ้าหน้าที่เอาไว้นะคะว่าเขาชื่ออะไรแล้วคุณก็จะให้เขียนบรรยายเป็นลายลักษณ์อักษรว่าคุณโดนอะไรมาบ้างนะคะเพื่อทำการร้องเรียนในอนาคตต่อไปหากคุณได้รับบาดเจ็บคุณจะต้องขอร้องนะคะให้พบแพทย์ทันทีแล้วจะต้องมีการถ่ายภาพการบาดเจ็บของคุณเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะทีนี้ถ้าเกิด ICE เนี่ยมาที่บ้านคุณนะคะให้คุณสงบสติอารมณ์ค่ะแล้วก็อย่ารีบเปิดประตูนะคะใจเย็นๆค่ะให้ดูผ่านช่องประตูนะประตูเราจะมีช่องประตูแมวใช่ไหมให้มองผ่านช่องประตูแมวคุณมีสิทธิ์ที่จะนิ่งเฉยนะคะแล้วก็ หากเจ้าหน้าที่มีหมายจับนะคะคุณก็ต้องขอให้เขาสอดมาตรงใต้ประตูนะคะขอดูหมายจับก่อนซึ่งหมายจับนี้เนี่ยจะต้องมีลายเซ็นที่เป็นลงนามโดยผู้พิพากษาแล้วก็ตรวจดูว่าเป็นชื่อของคุณด้วยหรือไม่นะคะคุณสามารถที่จะเจ้าหน้าที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าบ้านคุณได้นะคะในกรณีที่เขามีหมายจับหรือว่ามี แบบฟอร์มที่เป็นแบบฟอร์มเนรเทศที่เรียกว่า I-205 เนี่ยอันนี้เขาสามารถที่จะเข้าไปที่บ้านคุณได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณก็บอกเขาว่าคุณขอที่จะคุยกับทนายก่อนนะคะให้เจ้าหน้าที่สอดหมายจับเอาไว้ใต้ประตูห้องที่บ้านของคุณนะคะอย่าเพิ่งเปิดประตูแล้วก็บอกว่าขอติดต่อกับทนายความก่อนนะคะแล้วก็คุณมีสิทธิ์ที่จะโทรหาทนายความในกรณีที่คุณถูกจับกุมตัวไปและทนายความก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาหาคุณในสถานที่กักกันได้และทนายความก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่กับคุณในการพิจารณาคดีใดๆก็ได้ในศาลนะคะซึ่งอย่างที่บอกคือถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์ที่จะจ่ายค่าทนายความส่วนตัวเนี่ยคุณสามารถที่จะขอ list รายชื่อทนายนะคะจากเจ้าหน้าที่ได้ซึ่งเดี๋ยวเขาทางศาลเนี่ยเขาก็จะให้มานะคะว่าคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากทนายเนี่ยจากทนายฟรีได้ที่ไหนนะคะเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดนก็สามารถที่จะขึ้นรถประจำทางและรถไฟในพื้นที่ชายแดนระยะทาง100ไมล์ใกล้ๆชายแดนได้นะคะเราเคยทำเทปไปแล้วนะคะว่าอย่าขึ้น Amtrak กับ Greyhound Bus นะคะในช่วง100ไมล์ใกล้ๆชายแดนนะถ้าเกิดใครที่เพิ่งจะเข้ามาดูช่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแปะ ลิงก์เอาไว้ให้ที่เราทำคำเตือนไว้นะคะเพราะว่าเคยมีตอนนี้มีคนไทยหลายคนที่ถูกจับบนรถ Greyhound นะคะแล้วก็บนรถไฟ Amtrak โดยที่ตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองนั้นเข้าใกล้ ไอ100 mile zone นะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ขึ้นไปจับทุกขบวนนะคะ เขาใช้วิธี random หรือว่าสุ่มนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนโชคดี คุณรอดก็รอดนะ ถ้าเกิดคุณไหนโชคไม่ดี คุณก็อาจจะไม่รอด เพราะว่าหลายคนหลายคนมา make argument กับเราบอกว่า เฮ้ย ฉันเคยขึ้นไม่เห็นมีคนมาจับเลยอะไรเงี้ยเขาสุ่มนะเขาไม่ได้ดูทุกขบวน แต่คุณจะรู้ได้ไงว่าขบวนที่คุณนั่งอ่ะเป็นขบวนที่เขาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณกลัวเรื่องของการข่มเหงในการกลับประเทศบ้านเกิดของคุณเอง คุณจะต้องแจ้งกับเจ้าหน้าที่และทนายทันทีนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหาสิทธิ์ต่างๆ เพิ่มเติมให้คุณว่าคุณสามารถจะอยู่ที่นี่ได้หรือไม่หรือคุณจะขอลี้ภัยนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะคะ สมมุติคุณเป็นผู้เห็นเหตุการณ์ แล้วคุณเห็นว่ามีคนถูกจับไปเนี่ยให้คุณถามนะคะว่าจะจับคนนี้ไปที่ไหนนะคะ ไปที่ detention center ที่ตรงไหนนะคะ แล้วก็คุณสามารถที่จะขอเบอร์โทรศัพท์กับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลนี้ไปให้กับครอบครัวของผู้ที่ถูกจับได้ เพราะว่าเวลาผู้ที่ถูกจับไปแล้วเนี่ยขึ้นรถไปแล้วเนี่ยบางทีเขาไม่รู้นะ เจ้าหน้าที่เองบางทีก็ไม่ได้บอกว่าจะพาตัวเขาไปที่ไหนนะคะ แล้วเมื่อไปถึง detention center แล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาจะเอาของคุณไปหมดเลยรวมทั้งโทรศัพท์ด้วยดังนั้น กว่าที่จะทำเรื่องนะคะในการเขาเรียกว่าอะไรนะสืบสวนสอบสวนทำ fingerprint ทำอะไรต่างๆเนี่ยกว่าที่เจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้คุณโทรศัพท์กลับบ้านเนี่ยมันใช้เวลาอาจจะเป็นวันนะคะ มีคนไทยเคยโดนจับเนี่ยกว่าเจ้าหน้าที่จะให้โทรศัพท์กลับบ้านเนี่ยก็คืออีกวันหนึ่งไปแล้วนะคะ ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็น bystanders หรือว่าคุณเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยคุณสามารถถามได้ว่าจะพาเขาไปที่ไหนแล้วขอเบอร์ติดต่อได้ไหมเผื่อ คนที่บ้านเนี่ยจะได้หาทนายรอนะคะในการที่จะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกจับต่อไปนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน ภาพนะคะที่องค์กร เขาแจ้งเตือนมานะคะในชิคาโกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมาด้วยรถแวนแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้มีคนจับภาพไว้ได้มาตอน6โมงเช้าเลยค่ะ6ประมาณ6โมงครึ่งนะคะอันนี้มีคนจับภาพไว้ได้ แต่อันนี้เนี่ยที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้หมายความนะคะให้คุณกลัว หรือว่าจะทำให้คนแตกตื่น เพราะเรามีความเชื่อว่าที่เจ้าหน้าที่มาตามจับแบบนี้น่าจะมาตามจับคนที่มีก่อคดีอาญาแล้วทางศาลเนี่ยได้มีการพิพากษาให้มาตามแล้ว หมายถึงว่าไม่ใช่อยู่ๆแบบว่าลงพื้นที่แล้วสุ่มมานะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ ICE บอกเราเองว่าณตอนนี้ก็คือมันเป็นช่วงโควิด ถ้าจะจับก็คือจับคนที่มีคดีแล้ว แต่อย่างที่บอกก็หมายความว่าคุณควรที่จะอย่างน้อยก็ระมัดระวังตัวแล้วก็รู้สิทธิ์ของคุณนะคะ ทีนี้มาดูสิทธิที่เราจะพูดก็คือสิทธิที่จะไม่พูดที่เรียกว่า Miranda Warning หรือว่า Miranda Rights นะคะ ก็จะมีแบบนี้ค่ะ โดยเจ้าหน้าที่จะต้องอ่านนะคะ ก่อนที่เขาจะจับตัวคุณไปเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องอ่านคำเตือน Miranda 5 ข้อนะคะ ก็คือ 1 คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะคะ 2 สิ่งที่คุณพูดอาจจะถูกใช้ในการพิจารณาคดีซึ่งเป็นปรปักษ์กับตัวคุณในชั้นศาล 3 คุณมีสิทธิ์ที่จะมีทนายความนะคะ และถ้าเกิดคุณไม่สามารถจ้างทนายความได้คือไม่มีสตังค์จ้าง ทางศาลก็จะแต่งตั้งทนายให้กับคุณค่ะ และเมื่อคุณได้ทราบถึงสิทธินี้แล้ว คุณพร้อมที่จะตอบข้อกล่าวหาของคุณหรือยังนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่พร้อม คุณบอกคุณอ่านไม่ออก คุณฟังไม่รู้เรื่อง คุณก็สามารถที่จะบอกว่าคุณขอพบทนายความก่อนได้นะคะ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าไอ้และ Miranda Rights หรือว่าคำเตือนมิรันดาเนี่ยมันมาจากไหนนะคะ มันก็มาจากเมื่อย้อนไปเมื่อปี 1963 ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชายชาวเม็กซิกันชื่อนายเออร์เนสโตนะถ้าเราจำชื่อเขาไม่ผิดนามสกุลมิแรนดาค่ะ เขาถูกเชิญตัวนะคะไปที่โรงพักเมืองฟีนิกซ์ในเดือนมีนาคม เพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ข่มขืนเธอค่ะ นายมิแรนดานี่ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ ในการถูกตำรวจสอบสวนเนี่ยเป็นเวลา 2 ชั่วโมงนะคะเขาก็ให้การรับสารภาพนะคะ โดยในคำให้การเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยมีถ้อยคำระบุว่าข้าพเจ้าได้ให้ปากคำด้วยความสมัครใจ เจตจำนงอิสระของข้าพเจ้าไม่ได้ถูกข่มขู่บังคับ หรือได้รับคำสัญญาว่าจะได้สิทธิ์คุ้มกันในการดำเนินคดี และด้วยความเข้าใจในสิทธิกฎหมายทั้งปวงของข้าพเจ้า และรู้ว่าถ้อยคำใด ๆ ที่ข้าพเจ้าให้ไว้อาจจะถูกนำมาใช้เป็นปรปักษ์กับตัวข้าพเจ้าได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนายมิรันดาไม่ได้รับแจ้งสิทธินี้ก่อนเลยนะคะ ไม่ได้รับแจ้งสิทธิ์ของการเตือนนี้ก่อนเลยนะคะ ทีนี้ เมื่อไปถึงศาลชั้นต้นนะคะศาลชั้นต้นให้ตัดสินจำคุก 30 ปีค่ะ ทางนายมิรันดาและทนายความเนี่ยก็มีการยื่นฟ้องนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะยื่นอุทธรณ์ต่อศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็ให้ยืนพื้นศาลชั้นต้นนะคะก็คือให้ตัดสินจำคุก 30 ปีค่ะ แต่ว่าทีนี้พอมาถึงศาลฎีกาหรือว่าศาลสูงเนี่ยนะคะศาลสูงก็กลับมองว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคดีเหล่านี้เนี่ยศาลสูงมองว่ามันไม่แฟร์นะคะในคดีเหล่านี้โดยศาลสูงเนี่ยมีมตินะคะในเดือนมิถุนายนปี 1966 ด้วยคะแนนเสียง 5-4 ระบุว่าคำให้การของจำเลยในชั้นสอบสวนของเจ้าพนักงาน จะนำมาใช้ปรักปรำจำเลยได้ก็ต่อเมื่อพนักงานได้แจ้งต่อจำเลยถึงสิทธิที่มีที่จะสามารถมีทนายความได้ สิทธิที่จะไม่พูดกับทนายสิทธิที่จะไม่พูดกับเจ้าพนักงาน แก่ผู้ถูกกล่าวหาแล้วเท่านั้น แต่ในเคสของนายมิรันดาเนี่ยไม่มีใครบอกเขาว่าเขามีสิทธิที่จะไม่พูด ไม่มีใครบอกเขาว่าเขามีสิทธิที่จะใช้ทนายความได้นะคะ ดังนั้นผู้พิพากษาก็เลยไม่เอาผิดกับทางนายมิรันดาเพราะว่าบอกว่าการที่ เจ้าหน้าที่ไม่มีพยานหลักฐานใดๆเลยในการที่เอาผิดกับจำเลยและใช้เพียงแค่คำรับสารภาพของจำเลยเพื่อเป็นหลักในการพิจารณาลงโทษเนี่ยลำพังคำพิพากษาอย่างเดียวเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงเพราะว่ามันอาจจะถูกบิดเบือนก็ได้มันอาจจะถูกให้รับสารภาพด้วยความจำใจก็ได้มันอาจจะถูกซ้อมให้ยอมรับสารภาพก็ได้หรือบางทีรับสารภาพไปด้วยความกลัวหรือบางทีอาจจะมีคนมาบอกว่ารับๆไปเถอะมันจะได้ลดน้อยลงอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งตรงนี้มันก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับคนที่เป็นจำเลยเพราะว่าเขาไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะดังนั้นนายมิรันดาสุดท้ายก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาค่ะก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Miranda Warning หรือว่า Miranda Right นั่นเองก็คือสิทธิ์ที่จะไม่พูดนะคะก็นำมาจากนามสกุลของนายคนนี้ล่ะค่ะ นะคะทีนี้เราจะบอกว่า ICE เนี่ยจะมีการ training นะคะที่ชื่อว่า Citizens Academy Program ในวันที่ 15 กันยายนใน downtown ชิคาโกนะคะก็จะมีหลายต่อหลายองค์กรนะเข้าไปเดินขบวนนะคะต่อต้านไม่ให้มีการ training ในชิคาโกและสิ่งที่เรานำมาพูดในวันนี้ก็เป็นความรู้นะคะเราต้องการให้คนรู้สิทธิ์ของตัวเองแล้วก็ไม่หวาดกลัวมากจนเกินไปนะแล้วเราก็จะบอกว่าอย่าคนไทยเราเนี่ยอย่าไปโกรธเจ้าหน้าที่ ICE เพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ ICE เขาก็ทำตามหน้าที่นะคะแล้วเขาก็จริงๆเขาก็คล้ายๆเหมือนกับเป็นตำรวจแหละทำให้ต้องการที่จะให้ อยู่กันอย่างสงบสุขนะคะแล้วก็โดยปกติแล้วจากการที่เราเคยไปขึ้นศาลนะคะในศาล immigration อะไรต่างๆหรือว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่ ICE เองเนี่ยหลายคนมีเมตตากับผู้ถูกจับมากจริงๆนะคะดังนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย เขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาถ้าเกิดเรามาอยู่แบบผิดกฎหมายเราก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้เหมือนกันนะคะก็คืออย่าไปโกรธเขาแล้วเราเชื่อว่าศาลหรือว่าเจ้าหน้าที่หลายคนเนี่ยมีความเมตตากับผู้กระทำผิดมากนะคะ ศาลเนี่ยครั้งล่าสุดที่ได้มีโอกาสไปแปลเนี่ยเขาก็แบบมีการถามว่าแบบ จะหาทนายความไหมเขาก็มี list ทนายความอะไรต่างๆมาให้นะคะก็คือช่วยด้วยอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะพูดก็คือว่า คนไทยอยู่ด้วยกันที่เนี่ยอย่าแจ้งจับกันเองนะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีคนที่มาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาทุกคนล้วนแล้วแต่อยากจะมาหาโอกาสให้กับตัวเองทั้งนั้นทุกคนอยากจะอยู่ที่นี่ด้วยการอยู่แบบมีศักดิ์ศรีของความเป็นคนทั้งนั้นแต่ว่าโอกาสของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะการที่คุณไปแจ้งจับใครบางคนเพียงเพราะคุณไม่ชอบเขาหรือเขาทำให้คุณไม่ชอบ เนี่ยแล้วคุณไปแจ้งจับเขาคุณต้องไม่ลืมว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวระหว่างคนสองคนแต่คนที่คุณไปแจ้งจับเขาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องหาเลี้ยงครอบครัวทั้งครอบครัวเลยก็ได้อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวทั้งที่อเมริกาและที่เมืองไทยก็ได้ถ้าเกิดคุณไปแจ้งจับเขาและสร้างความเดือดร้อนให้เขามันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเดือดร้อนเขาตัวคนเดียวนึกออกปะอาจจะหมายถึงเดือดร้อนคนในครอบครัวอีกหลายๆคนด้วยดังนั้นคนที่ทำไม่ดีนะคะก็ควรที่จะ เขาควรจะได้รับโทษของเขาเองนะด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่ว่าคุณไปแจ้งจับเขาเพียงเพราะคุณเกลียดเขานึกออกปะเป็นการเกลียดแบบส่วนตัวไม่ชอบส่วนตัวหรือว่ามีความแค้นส่วนตัวคุณก็ไปแจ้งจับเขาสำหรับเราเรามองว่าการกระทำนั้นเป็นการกระทำของคนขี้ขลาดยกเว้นเสียแต่ว่าเขากระทำผิดคดีอาญาเช่นขโมยอย่างเงี้ยคุณจับได้นะคะหรือว่าเขาทำผิดชนิดที่ว่า ฆ่าคนข่มขืนคนหรืออะไรเงี้ยคุณในฐานะพลเมืองดีคุณก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความแต่ไม่ใช่ว่า แค่ไม่ชอบกันเฉยๆแล้วไปแจ้งให้ ICE มาจับเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้แฟร์สำหรับเขาเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเราจะมาตอบคำถามต่างๆที่พี่น้องส่งกันเข้ามาสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ